ก็คือแสดงถึงความกตัญญูนะคะที่มีวันนี้ก็เพราะมีบุคคลเหล่านี้นะคะมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะต่อไปปั๊มก็เหมือนกันค่ะก็ พาเจ้าสาวนะคะพาลูกสาวนะคะบ้านนี้ไม่มีลูกสาวนะคะวันนี้ได้ลูกสาวมาคนหนึ่งสวยซะด้วยนะคะค่ะกราบค่ะ คุณอาค่ะ ที่ นะคะ โอเคค่ะคุณพ่อค่ะ กราบคุณพ่อค่ะ ก็ ของเราเลี้ยงมาวันนี้มี ครอบครัวเป็นของตัวเองเลยนะคะ เขาตื้นตันนะคะค่ะถัดไปก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ค่ะที่ เป็นสักขีพยานนะคะ ค่ะ ก็เป็น ญาติผู้ใหญ่นะคะที่ดูแลกันมานะคะ ค่ะ คุณลุงคุณอานะคะ ท่านก็มาด้วยใจนะคะมาด้วยความ ปลาบปลื้มนะคะ ค่ะ
ลุงเสริม
ค่ะ
ผู้บ่าวสาวกำลัง Wai ลุงเสริม
ค่ะ นะคะไม่มีประเพณีที่ไหนจะงดงามอย่างนี้นะคะ เป็น ค่ะเป็นคุณอานะคะคุณอา
อันนี้คุณอา
ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ คุณลุงโต้งนะคะผู้
ลุงโต้ง
อยู่เบื้องหลังนะคะ
เป็นช่างภาพถ่ายด้วย
เป็นช่างภาพบอกว่าไม่เคยมีรูปตัวเราเลยก็เราเป็นคนถ่ายแล้วจะมียังไง ไปด้านนู้นนะคะค่ะเจ้าสาวเชิญค่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะที่คุณแม่
พิธีกรบรรยายดีมาก
ให้ความเคารพนับถือค่ะอันนี้ ค่ะคุณน้านะคะเป็นคุณน้าค่ะ ก็คงจะเคยเห็นกัน